สวัสดีครับ อยู่กับผม Personate ใน Game The Witcher 3 Blood and Wine กันอีกแล้วนะฮะ ใน part ที่แล้วเนี่ยเราตรวจสอบศพของเหยื่อรายที่ สาม ไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ข้อมูลของเหยื่อ สอง คนก่อนหน้าเนี่ยเราคงต้องกลับไปหาดัชเชสเพื่อถามข้อมูลเพิ่มนะครับ ตอนที่เรามาเนี่ยจังหวะเหมาะเจาะกับที่การต่อสู้ในลานประลองกำลังจะเริ่มพอดีนะครับ กว่าเราจะเดินไปถึงเนี่ยก็ไม่ทันแล้วนะ การต่อสู้เริ่มขึ้นแล้วครับ มีแต่ต้องรอจบก่อนเนาะถึงจะไปคุยกับดัชเชสได้ จะรอดีๆก็ไม่ได้นะครับ มันมีเรื่องคือกิโยมเนี่ยอัศวินที่เคยสู้กับไจแอนท์มาเนี่ยก็ลงไปสู้กับสัตว์ประหลาดอีกแล้วครับ สู้กับตัวเชลมานะรอบนี้ คือมันเป็นตัวที่นับว่าอันตรายทีเดียวถึงแม้ว่าจะมีโซ่ตรวนถ่วงน้ำหนักที่หางแล้วก็เถอะ ดูไปได้ไม่นานเนี่ยกิโยมมัวแต่ได้ใจกับเสียงเชียร์นะครับ นึกว่าชนะแล้ว แต่ที่ไหนได้ครับ โซ่ตรวนเชลมามันหลุดครับ โดนพุ่งชนไปที เกราทนดูเฉยๆไม่ไหวฮะ ต้องไปช่วยครับ พอมารินก็ตามมาด้วยเนาะ
We have to help him.
วิธีสู้เนี่ยเราต้องยืนล่อมันใกล้ๆกำแพงนะ ให้มันกลิ้งชนกำแพงแล้วมันก็จะล้มถอยหลังไปใช่ไหม ทีนี้เราถึงจะทำ damage ได้เต็มๆนะครับ นอกนั้นก็พยายามหลบท่ามันเอา
Tell us,
พอจัดการได้เนี่ยดัชเชสอันนาก็ลงมาคุยกับเราสักทีนะครับ
have you come alone?
แอบกระซิบนิดนึงว่านางเคยมีเรื่องราวในอดีตกับแดนเดไลออนมาก่อนนะจ๊ะ
Or did Viscount Guillaume?
Wish to see Dandelion, Your Grace?
Yes. I mean, no. Ugh.
เธอจะพาเราไปหาอัศวินที่รับผิดชอบงานสืบสวนนี้ครับ
Damien
เขามีชื่อว่าเดเมียนเดลาทัวครับ มาถึงเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ โยนสิ่งที่ต้องการไปก่อนเลย
Greetings. I examined the body of the beast's last victim.
คือเราอยากได้ที่เงียบๆไว้ตรวจสอบอะไรที่เราพบมาหน่อยนะครับก็น่าจะหมายถึงมือที่
Might have found something. Need to analyze it.
เราเก็บมานี่แหละ
Quiet place, that's what I could use most right now.
ถ้ามีนักแปรธาตุหรือว่านักเวทมาช่วยด้วยก็จะดีมากนะ
Help of an alchemist or a mage.
แล้วเราก็อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเหยื่อสองรายก่อนหน้านี้ด้วยครับ
About the previous victims. Take it Sir Delatour is my man for that.
บอกได้เท่านี้เนี่ยเดเมียนตัดบทเราเลยว่าจริงๆเนี่ยพวกเขาอยากแก้ปัญหากันเองด้วยซ้ำนะ คือไม่อยากเรียกเรามาครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีปัญหาตามมาอีก จนดัชเชสต้องปรามแล้วก็เปลี่ยนเรื่อง ไปคุยเรื่องค่าตอบแทนของเรานะ เธอบอกว่าจะให้ รางวัลเป็นโฉนดที่ดินของคอโวเวียง
Thus we've decided
โกกับเรานะครับบวกกับเงินอีกจำนวนหนึ่ง
deed to a vineyard, Corvo Bianco,
คอโวเวียงโกก็คือที่ เราตามไปฆ่าบรักซามาเมื่อ
and a sum of coin.
กี้
You'll doubtless consider this
โฉนดจะให้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นที่พักไป ด้วย
Title to the vineyard should be given to you at once.
ส่วน เงินเนี่ยไว้หลัง จัดการ The Beast ได้แล้ว ก็ค่อย
Surely you'll need lodgings while you hunt.
ให้อีกทีนะครับ รางวัลนี่เวอร์มากนะ
The coin, however, will be yours only once you have slain the beast.
กลับมา เรื่องข้อมูลของเหยื่อสองราย
Let's start. Who was the first victim?
ก่อนกันครับ
Crespi was the first in line.
รายแรกเนี่ย ชื่อเครสปี้นะ เคยมีชื่อ เสียงในอดีตพอแก่ตัวลงเนี่ยก็
He was famed once for his many glorious tournament victories.
ลาวงการอัศวินไปแล้วก็ไปบ่ม ไวน์แทนนะครับ
Then he grew old, hung up his sword, and took to wine.
ซึ่งก็เป็นที่พูดถึงในหมู่พ่อค้าเยอะอยู่เหมือนกันว่าเขา
Crespi was not loved by the wine merchants.
โหดแล้วก็มีหลายคนเนี่ยที่คิดว่าเขาโกงด้วย
He was ruthless in business and thought To cheat many a time.
ตอนตายเนี่ยก็อย่างที่รู้นะคือหายไปจากงานปาร์ตี้ใช่ไหม
Quite unusual circumstance.
แล้วก็ไม่มีใครรู้เห็นอะไรเลยครับ
He was at a feast when suddenly one of his fellow feastgoers noticed he was missing.
เจออีก ทีเนี่ยคือศพถูกจัดให้อยู่ในท่าคุกเข่า ถูกประจานอยู่กลางเมือง
The town watch found him an hour later.
แล้วก็มี ดาบห้อยจากคอ ส่วนสาเหตุการ ตายเนี่ยคล้ายกับเดลาครอก็
On his hands and knees, propped against the town pillory,
คือ โดนกรง เล็บแทงทะลุอะไรทำนองนั้นนะครับ
his sword hanging from his neck.
เหยื่อรายที่สองเนี่ยคือรามอนดูลักสาเหตุการตาย ก็จากกรงเล็บเหมือน
Dressed in a nightshirt and cap,
กัน สภาพศพเนี่ ยถูกวางอยู่
a pillow placed under his head,
ในรางน้ำแต่งชุดนอนมีหมอนอยู่ใต้
and his sword replaced by a bed table.
หัวนะ ดาบเนี่ยถูกแทนด้วยที่อุ่น เตียง แทน
Ramon du Lac,
แล้วก็เหยื่อคนนี้เนี่ย
a knight who but a dozen years past was an advisor to our father, the Duke.
เคยเป็นที่ ปรึกษาของพ่อแอนนามาก่อนด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องแรงจูงใจกันบ้างนะครับดูแล้วการแก้แค้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะเพราะว่า
Make him look ridiculous.
ดูลักเนี่ยดูเหมือนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรใต้ดินแต่ว่าก็ไม่เคยมีหลักฐานที่ชัดเจนนะ
It's not out of the question. Dulac had shady dealings with the criminal underworld, but no one ever came forth with concrete proof of any misdoings.
เหยื่อทั้งสองรายเนี่ยเป็นอัศวินที่ช่วงเวลาแห่งความรุ่งโรจน์เนี่ยผ่านพ้นไปแล้ว
Best years behind.
The same could be said of the third.
นะ รายที่สามเนี่ยเดลาครอก็เหมือน กัน
He made a veritable fortune in the grain trade.
เขาเป็นนักธุรกิจนะ ครับทำกำไรได้มหาศาลจาก การค้าขายข้าวถ้าจำกันได้เนี่ยเราเจอถุงเงิน
Palmerin even nicknamed him Sir de la Statue.
ในลำคอของเขาด้วย
Found a coin pouch on his body. Lots of similarities between the victims.
สรุปง่ายๆก็คือมันมีความเหมือนระหว่างเหยื่อทั้ง สามรายอยู่นะ
Bodies were found in strange places under extraordinary circumstances.
ศพถูกพบในสถานที่แปลกๆนะครับแล้วก็สถานการณ์ก็ไม่ปกติเท่าไหร่
Seems the murderer, whoever or whatever it is,
เห มือนว่าฆาตกร เนี่ยต้องการจะสื่ออะไรบางอย่าง
has some meaning to convey. From what you say, the man was a model of virtue,
เหยื่อทั้ง สามเนี่ยเคยเป็นอัศวินมาก่อนด้วยนะครับอาจจะเป็น
and I consider that's what the beast's trying to draw attention to.
สาเหตุ เลยก็ได้นะ ไม่มี ใครในที่เนี้ย เป็นต้นแบบ
All the market men were knights who swore fealty to the five chivalric virtues.
ของคุณงาม ความดีห้าประการเลยหรือเปล่าไอ้คุณงามความดีห้า ประการที่ว่าเนี่ยมัน
And even if
Knights of Toussaint swear fealty to what virtues exactly?
ได้แก่เกียรติยศ ปัญญาความกรุณาความกล้าหาญแล้วก็ความเห็นใจนะครับ
Honor, wisdom, generosity, valor, and compassion.
ดูทรง แล้วเนี่ยบิสมัน
Beast seems to be pointing at moral decay,
น่าจะต้องการประณามความเสื่อมถอยของจริยธรรมหรือ
denouncing it.
เปล่าฮะ
Victims were all humiliated.
เหยื่อแต่ละคนเนี่ยโดนทำให้อับอาย
Might have been motive to emphasize their lack of specific chivalric virtues.
อาจจะ เพื่อเจาะจงไปถึงความดีแต่ละอย่างหรือเปล่า
Honor
เกียรติยศที่เสื่อมเสียจากการถูกประจานปัญญาเนี่ยโยงกับการถูกล้อเลียนความกรุณาโยงกับ
compromised by the pillory. Wisdom by ridicule.
ถุงเงินในลำคอ
Generosity by a coin pouch shoved down a throat.
ก็พอเข้าเขาแต่ ว่าก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะ
It seems to fit, true, though not perfectly.
ถ้าเราเข้าใจถูกเนี่ยเหยื่อรายต่อไปจะต้องถูกทำอะไรเพื่อประจานอีกแน่ๆ
So just as showy the victim's lack of the fourth virtue,
ต้องสื่อ ถึงความดีประการที่สี่ความกล้าหาญแล้ว
valor.
ก็
We can also assume that victim will be an elder knight.
น่าจะ เป็นอัศวิน ที่มีอายุแล้วด้วย
Let's think.
คิดดูแล้วเนี่ยอัศวินทั้งหมดตอนนี้
At the moment, all the knights are either at the tourney grounds
อยู่ที่ลานแข่ง โทนี่นะครับ หรือไม่ก็ในสวนของ พระราชวัง
or in the palace gardens.
อีกไม่นานเนี่ยก็จะเริ่มเทศกาล ล่ากระต่ายกันแล้วด้วย
The annual hare hunts shall begin there shortly. Have you heard of it?
คือมิลตันเนี่ยเคยพูดถึงกับเราก่อนหน้านี้นะว่าปีนี้เขาจะได้แต่งเป็นกระต่ายแล้วก็ไปซ่อนนะครับให้คนหาเจอเนาะก็ดูตื่นเต้นอยู่
Mentioned something. Not sure why.
แต่ เดี๋ยวนะ
And then,
สถานการณ์แปลกๆอัศวินที่มีอายุมากแล้ว
strange circumstances, advanced in years,
และความขี้ขลาดของกระต่ายครับ
famed cowardice of rabbits.
แต่มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอถ้าจำได้ เนี่ยมิลตันเคยบอกเราว่า
Is Milton de Peyrac Peyrin the next victim?
เขาเคยสนิทกับเดลาครอ ในสมัยก่อนด้วยนะ
Milton also knew Delacroix. Told me so down by the river.
ราเชสก็เลยนึกขึ้นออ
Damien!
กว่ามิลตัน
To miss something so obvious.
เครสปี้เดลาครอและดูลักเนี่ยเคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อนนะครับสนิท
De Peyrac Peyrin, Crespi, Delacroix, and Dulac formed the knightly team.
กันมาเมื่อก่อน
It was years ago.
ไม่น่ามีอะไรผิด พลาดแล้วแบบนี้
Grace, we need to find Milton
เรารีบไปหาตัวมิลตันกันก่อนดีกว่าแ
immediately.
Rather problematic.
ต่ช้าก่อนครับจะหาตัวมิลตันได้บอก
You see, the garden entertainments are due to start, and he's disguised as the hare,
เลยว่ายาก แน่ความสนุกในสวนเนี่ย กำลังจะเริ่มแล้วแถมมิลตันเนี่ยใส่ชุด
hiding somewhere, waiting for some tipsy courtiers to find him.
กระต่ายแล้วไปซ่อนตัวอยู่ไหนก็ ไม่รู้ครับ
The hare's hiding place is a Carefully guarded secret.
เดเมียนเนี่ยเสนอให้ยกเลิกงานไปเลย แต่ว่า
First and foremost, we must remain calm.
ราเชสไม่เห็น ด้วยนะให้ยามไปลองค้นหาภายในสวนดู แต่ว่าขอให้เงียบๆด้วย อย่าไปทำอะไรโบกเวก
The garden searched immediately.
ในเทศกาลนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนเป็นการเร่งให้ The Beast รีบลงมือ
By no means can we disrupt the festivities.
พูดจา ดีมีเหตุผลฮะ
Panic will only incite the beast to strike sooner.
ได้เวลาลุย แล้วครับ
You will get hold of the unicorn horn and the golden fish.
คำใบ้สถานที่ ซ่อนเนี่ยอยู่กระจายกันเนาะ ต้องเก็บมารวมกันถึงจะรู้นะฮะ เราจะไปเอาเขายูนิคอร์นกับปลาสีทองมา
Well, I nab the phoenix
ส่วนดัชเชสเนี่ยไปเอาไข่ฟินิกซ์น่าจะเร็วที่สุด
Begin
ข้ามไปตอนเก็บมาครบแล้วเลยนะครับพออ่านคำใบ้เนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้
hollowed out
เลือกขึ้นมาเนาะ
end like a mouse with a head of hard cheese.
คำตอบที่ถูกก็คือ Greenhouse นะ
With ease gives us
รู้แล้วก็รีบไปเลยครับ
green. And mouse with a head of hard cheese. Greenhouse.
You're a genius.
แต่ว่ามาถึงก็ไม่ทันแล้วครับ มิลตันนอนเป็นศพไปแล้ว เรารีบตาม The Beast ไปครับตรงนี้ผมให้ดูกันเองเลยแล้วกันนิดนึง
What the butch?
What was that?
อือหือ วาร์ปได้ด้วย สุดท้ายมาจบกันที่โกดังแห่งหนึ่งฮะ
I'm
The Beast เนี่ยไม่โจมตีเราครับ แต่ว่าชวนเราคุยซะงั้น มือขาดเนี่ยเป็นของเขา
It did, but you may keep it. I've a new one.
เขาไม่ได้ทำอะไรเราเลย แล้วทำไมเราถึงไปฆ่าบรักซาที่สนิทสนมกับเขา แล้วตอนนี้ก็มาไล่ล่าเขาอีก
Bruxa, who was dear to me. Now you pursue me. Why?
เอ็งฆ่าคนบริสุทธิ์ไปสี่คนแล้วนะ
People, at least.
And you? How many innocents have you cut down?
คุยไปคุยมาเนี่ยสุดท้ายก็ต้องสู้อยู่ดีนะครับ การสู้กับเขาเนี่ยไม่ยากมากนะ เพราะว่าเขาไม่หายตัวตอนสู้ รอมันพุ่งเข้ามาตีแล้วก็หลบแล้วก็ฟันวนไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ จัดการได้เนี่ยก็จะตัดเข้าคัตซีนนะ หายไปแล้ว แล้วใครโผล่มาช่วยเราเนี่ยก็ไม่รู้
You were to stay where you were.
I know you're in trouble.
Regenerate!
I can help.
I'll help myself!
No, he's my friend.
โอ้โหแผลรูอย่างใหญ่ครับ แล้ว The Beast ก็จากไปด้วยร่างหมอกครับ ที่เราเห็นเหมือนมันวาร์ปเนี่ยจริงๆมันคือกลายร่างเป็นหมอกนั่นแหละ และคนที่มาช่วยเราก็คือเรจิสนะ แผลหายอย่างไวครับ เป็นแวมไพร์เพื่อนเก่าเรานั่นเอง
Regis?
เนาะ
You all right?
อันนี้แหละ Higher Vampire ของแท้นะ
All's in order.
แล้วก็เดาได้เลยว่า The Beast เนี่ยคงเป็นแวมไพร์เหมือนกันนะครับ
Such as these hero vampires morons.
เขาชื่อว่า Dettlaff นะ ที่ เรจิสโผล่มาเนี่ยเพราะคิดว่า
I fear he's become entangled
Dettlaff ก็ต้องไปมีปัญหาอะไรอยู่แน่ๆ
and himself in serious trouble. Dettlaff is not someone
เรจิสบอกว่าการที่ Dettlaff ออกมาฆ่าคนเนี่ยแปลว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างอยู่เบื้อง
sport or to assuage a dryness of throat or a dullness of will.
หลังครับ เรจิสก็พยายามจะหาอยู่ว่ามีเหตุผลอะไรกันแน่
Same your opinion.
จะได้เกลี้ยกล่อมเดดลัฟได้ว่านี่มันเป็นวิธีที่
Precisely.
ผิดนะ
And then I will convince him of the error of his ways.
ถามว่าทำไมเรจิสถึงเชื่อในตัวเดดลัฟก็เพราะว่าที่เขายังรอดยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยได้ฟื้นตัวจากเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะรอดเนี่ยเพราะว่าเดดลัฟ
Despite appearances to the contrary, like
เป็นคนช่วยเขาไว้
you both noble hearts, yet you both hold
นะครับ เดดลัฟยอมให้เลือดตัวเองกับเรจิสเพื่อช่วยเขาเลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมีสายเลือดเดียวกันเรจิสก็
when circumstances
เลยรู้ว่า
itself made us blood brethren,
มีอะไรผิดปกติ ไปนะครับ
a bond so strong humans cannot even imagine.
คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยก็สรุปได้ว่าสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการหาเดดลัฟให้
Upsets him even more.
เจอ
Claire is awash with
สัญญาเราอาจจะบอกให้ฆ่า The Beast ก็ จริง แต่ว่า
Well, we share the cause.
เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหยุด The Beast ไม่ให้ไปฆ่าใครได้อีกก็ไม่น่าจะต่างกันมากนะ
Find him, you know.
I know you've a contract on his head. Yet your true task is to stop the beast killing.
แล้วอัศวินก็ตามรอยมาถึงเรานะครับ เรจิสขอตัวลาไปก่อน เหลือแค่เราคุยกับพวกอัศวินเนาะ ใน part นี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราไปตามหาตัวเดดลัฟกัน แต่บอกเลยว่าหาไม่ง่ายเลย ไว้เจอกันครับ และอย่าลืมติดตามกันนะ
Fear we're late on the sale. Pray, where's the beast?
Still investigating. About to inspect the site. Withdraw your men before they trample all over the evidence.
Ah, it's us. We must let the Witcher do his work. Milton's murder cannot go unavenged.